ค่ะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้มาพามา FC มาเบิ่งหนูเด้อค่ะบัดนี้เด้อ พุ่นน่ะเฮ็ดแล้วแล้วเด้บัดนี้
หัวแล้วๆค่ะเคียงในมันเลยค่ะ
80 ตัวบ่ แม่น80ตัวบ่ยายไพ
80 ตัวค่ะ80ตัว
ป๊า
80ตัวแล้วก็เฮ็ดเคียงในมันแล้วๆค่ะ
ด ป๊าด
เคียงในเดี๋ยวก็ไปหมก ใส่
ใส่มันนี่ยายไพใส่มัน
นี่ใส่นี่ใส่ค่ะนี่ใส่เคียงในมันค่ะแล้วก็จะไปหมกใส่บักเขือค่ะใส่ หอมแดงกับ แล้วก็หอมค่ะ
ป๊าดใส่จั่งใดมาหลายให้หลายขาแต่ป๊าดคือสิแซ่บ
ผักอีตูค่ะแซ่บเลยค่ะนี่เด้อ เคียงในมันค่ะ
ใส่ลูกโดดอีกเนาะ
ใช้ลูกโดดเข้าไปหอมห่วยๆค่ะ
ป๊าดพี่ๆๆๆกะละมังหนึ่งอยู่นี่ก็ได้นี่
จ้ะ
ใส่ละบัดป๊าด
ปุ่นตัวบักใหญ่ตัวใหญ่มัน
ปะโถปะโถปะโถมาหลายให้หลายขาแท้
ใครสนใจติดต่อมาเลยค่ะ
เบิ่งแหน่พี่น้องพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้หนูไปอ่อมใส่ ผักขมใส่
บักบวบด้วยบักเขือ
บักเขือใส่บักบวบน่ะติดต่อมาเลยพี่น้องเด้
เอาไปมกใส่หยวกเอาไปมกใส่หยวกอีกซ้ำค่ะ
ออยู่ FC ที่อยู่ใกล้ๆพอมาเอาได้นี่มาเอาเด้อพี่น้องเด้อหลายคักหลายแหน่เอ้ยหนูจั่งใดมาหลายแท้ เอาไปย่างเนาะ
ย่างย่างย่าง
เอาไปย่างเฮ็ดเหลียงๆแล้วก็ตำบักหุ่งขึ้นบัดนี้โอ๊ยแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ย่างขึ้นแล้วตำบักหุ่งป๊าดจะมาหลายนี่ใส่นี่ใส่ นี่ใส่พี่น้องใส่ก็สิเอาไปหมกติไปหมกใส่ลูกโดดติรึจั่งใด
แม่นไปหมก
อ๋อป๊าดไปอ่อม
ออมใส่บักเขือ
ปะโถปะโถมาหลายให้แต่พี่น้องเบิ่งแหน่
แซ่บมากเลยค่ะ
ป๊าดโถๆๆๆไอ้เนินไปเอามาแม่คักให้คักขาเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้อง
อ่า
ป๊าด โอ๊ยเป็นตากินตาอยากให้
ไปจับเอาไป
โอ๊ยเอาไปย่างหอมๆให้เขาแกล้มเหล้าคือสิคักเนาะ
อืม
เขาปีใหม่ว่าหั้นแหม
แม่น
เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
ย่างก็หอม